เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวเหตุการณ์ก็คือโจรเนี่ยปีนรั้วโรงเรียนสอนศาสนาที่ต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงล้วนนะคะอยู่ในพื้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลา ถึงขั้นที่บุกเข้าไปถึงห้องนอนของครู แล้วก็เป็นที่พักของเด็กๆด้วยนะคะ จนคุณครูแล้วก็นักเรียนเนี่ยต่างรู้สึกหวาดกลัวแล้วก็หวาดผวาภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือนักเรียนเนี่ยเขาถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ออกมาเผยแพร่นั่นเอง
ครับ
คือไม่ใช่ก่อเหตุครั้งแรกอย่างเมื่อวานที่เราบอกไป
อืม
ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าทำมาแล้วถึงหกครั้งด้วยกันนะคะ ส่วนคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เป็นคนในหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ มักจะมีพฤติกรรมติดยาเสพติด แล้วก็มักก่อเหตุลักขโมยไปทั่วเลยนะคะ ล่าสุดค่ะติดตามตัวมาดำเนินคดีได้แล้วด้วยค่ะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ ทางด้านของนายอำเภอรามันก็มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่สามฝ่าย มีทั้งฝ่ายปกครองตำรวจแล้วก็ทหารค่ะลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจ แล้วก็สอบถามข้อมูลจากผู้เสียหาย แนะนำบอกให้นำคลิปที่บันทึกภาพคนร้ายขณะบุกเข้ามาในโรงเรียนเนี่ยเอาไปแจ้งความกับตำรวจนะ ซึ่งภรรยาเจ้าของโรงเรียนเนี่ยก็ได้ไปร้องทุกข์กับทางตำรวจสภ.รามันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปติดตามตัวนายอันวา ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยถึงที่บ้าน แต่ไม่พบตัวนะคะ ผู้ปกครองของนายอันวาเนี่ยยอมรับบอกว่านายอันวาเนี่ยติดยาเสพติดแล้วก็จะชอบลักขโมยน้อยอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งครั้งนี้ค่ะหากทำผิดจริง ก็จะให้นำตัวเนี่ยไปดำเนินคดีได้เลย จนกระทั่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะผู้ใหญ่บ้านก็ได้นำตัวนายอันวามาส่งให้กับตำรวจ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้วนะคะ